สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับวิธีการถอดจอวิทยุ kenwood นะครับ สำหรับรุ่นที่สามารถถอดได้ไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ็กซ์ เจ็ดสามหก เจ็ดสามแปด หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ซึ่งวิธีการถอดก็ถอดง่ายๆโดยการ สังเกตที่โลโก้ kenwood นะครับ ใต้โลโก้นะครับจะมีปุ่มกดนะครับ เมื่อเรากดปุ่มแล้วจอจะเด้งออกมานะครับ จากนั้นให้เราดันจอลงในแนวตั้งนะครับ เพื่อให้ เพื่อให้จอหลุดจากตัวสลักล็อกตรงนี้แล้วก็หยิบจอออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ กดปุ่มที่อยู่ใต้โลโก้นะครับ จอจะเด้งออกมานะครับ จากนั้นให้ ให้กดลงแนวตั้งครับ กดลงแนวตั้งนะครับ เพื่อให้ตัวล็อกหลุดออกจากสลักตรงนี้นะครับ สลักซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ตัวล็อกเขี้ยวล็อกตรงนี้ครับ ส่วนวิธีการใส่ก็ ใส่โดยการให้ เขี้ยวล็อกตัวนี้เข้าไปตรง สลักตรงนี้ก่อนนะครับ เอียงเอียงจอนิดนึงนะครับ จากนั้น ให้กดด้านล่างเข้าไปครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ